สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษ จากประโยคที่เจ้าของภาษาพูด คือผมได้เอาประโยคที่เจ้าของภาษาใช้พูดนะครับ Everyone must be ready by 8 o'clock. Everyone must be ready by 8 o'clock. ทุกคนต้องพร้อมเวลา 8 โมงตรง This is no time to wait for anyone. This is no time to wait for anyone. ไม่มีเวลาที่จะรอใคร What kind of place are you going to? What kind of place are you going to? คุณจะไปสถานที่แบบไหนเหรอ ก็เป็นคำถามนะครับ He's so rude. He is so rude. เขาหยาบคายมาก หมายถึงคำพูดคำจา หรืออาจจะเป็นอากัปกริยาต่างๆ I suppose Thai people are humble people. I suppose Thai people are humble people. ผมคิดว่าคนไทยเป็นคนอ่อนน้อม ก็มาจากวัฒนธรรมนะครับ Why did you take so long, Mickey? Why did you take so long, Mickey? ทำไมคุณทำงานช้าล่ะ มิกกี้ หรืออาจจะทำอะไรที่ชักช้าเราก็พูดได้ เป็นประโยคคำถามคือถามดูว่าทำไมช้า Sorry, I fell asleep by the radio. Sorry, I fell asleep by the radio. ขอโทษครับ ผมรู้สึกง่วงแล้วก็หลับไปเพราะวิทยุ คือนั่งฟังวิทยุอยู่ I was a long way from my home and my family. I was a long way from my home and my family. ผมอยู่ไกลบ้านไกลครอบครัว จากบ้านมาไกลมาหางานทำ <laughs> ก็อย่างนี้แหละครับ I miss home every day. I miss home every day. ฉันคิดถึงบ้านทุกวัน คนจากบ้านมาใหม่ๆ ก็จะเป็นโรคคิดถึงบ้านนะครับ โรค homesick คือป่วยคิดถึงบ้าน I have to be here. I have to be here. ผมต้องอยู่ที่นี่ เพราะว่าผมตั้งใจจะมาที่นี่มากๆ เพื่อมาทำงานมาหาเงิน ก็แล้วแต่อาจจะมาเรียน I had to find a job to send money to my family. I had to find a job to send money to my family. ผมต้องหางานเพื่อหาเงินส่งไปให้ครอบครัว I wear the same clothes to save money. I wear the same clothes to save money. ผมสวมเสื้อผ้าเก่าๆ คือเสื้อผ้าเดิมๆ เพื่อประหยัดเงินนะครับ I eat the cheapest food every day. I eat the cheapest food every day. ผมกินข้าวถูกๆ อาหารถูกๆ ทุกวัน ก็เพื่อที่จะประหยัดเงินส่งไปให้บ้านนะครับ I just came to work and should behave neatly. I just came to work and should behave neatly. ฉันหรือผมเพิ่งเข้ามาทำงาน ควรทำตัวให้เรียบร้อย ต้องทำตัวดีๆนะครับ ต้องขยันด้วย In fact, I should work hard so that I can do it for a long time. In fact, I should work hard so that I can do it for a long time. ความจริงผมควรขยันทำงานเพื่อให้ได้ทำงานนานๆ คือไม่อยากมีปัญหานะครับ His favorite activity was kicking the other boy and make them cry. His favorite activity was kicking the other boy and make them cry. ความชอบของเขาคือชอบเตะเด็ก และทำให้พวกเขาร้องไห้ นิสัยแบบนี้ก็ไม่ควรทำไม่ควรใช้นะครับ I never heard them laughing. I never heard them laughing. ฉันไม่ได้ยินเสียงหัวเราะพวกเขาเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพวกเขาถูกรังแกนั่นเอง ในชีวิตจริงมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ I'm sad because I miss home. I'm sad because I miss home. ผมกำลังเศร้า เพราะคิดถึงบ้าน อันนี้ก็เป็นอาการของคนที่จากบ้านมา ก็ต้องใจเข้มแข็งนะครับ สู้ๆ เพื่อครอบครัว If you knew this world, you would never make this kind of decision. If you knew this world, you would never make this kind of decision. ถ้าคุณรู้จักโลกใบนี้ คุณจะไม่ตัดสินใจอย่างนี้ แปลว่ายังขาดประสบการณ์นั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ